สวัสดีเพื่อนๆ ชาวสวนชาวไร่ข้าวโพดทุกท่านนะคะ ป้าจอย ห้า G มาอีกแล้วนะคะ ทุกคนยังอยู่ในแปลงข้าวโพดของเรานะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเราก็ได้ ให้พ่อบ้านไปพ่นยาสารกำจัดวัชพืชนะคะ ก็ได้แนะนำกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนทุกๆท่านที่ได้รับชมก็อาจจะได้เห็นแล้วนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตให้ทุกๆท่านได้ดูกันว่า หลังจากที่เราได้ พ่นสารกำจัดวัชพืชแล้วผลออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ก่อนที่ เราจะพ่นสารกำจัดวัชพืชเขาก็ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกคนพอดีใส่ปุ๋ยเสร็จ ก็เลยพ่นไป หรืออาจบางท่านอาจจะพ่นสารกำจัดวัชพืชก่อนแล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยตามก็ได้นะคะ ทุกคนตัวนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจของเรานะคะ พอพ่นเสร็จ ฝนมาพอดีค่ะทุกคนก็เลยก็จะกลายเป็นเอ่อ สีของต้นข้าวโพดจะเป็นเขียวเข้มแบบนี้นะคะ ส่วนใบของหญ้าก็จะทยอยตายในที่สุดนะคะ ทุกคนนี่ค่ะทุกคน แล้ว ยาฆ่าหนอนยังไม่ได้ฉีดนะคะ ทุกท่านนี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า มีศัตรูพืชมารบกวนเช่นหนอนเนาะถ้าหนอนมารบกวนเราก็สามารถดูได้นะคะ ในในยอดข้าวโพดว่ายอดข้าวโพดของเราใบของเขาจะเป็น เอ่อเป็นรูนะคะ ทุกคนใบของเขาจะเป็นรูคือเขาจะไม่หยุดเขาจะไม่ เจริญเติบโตนะคะ ซึ่งการเจริญเติบโตในขณะที่หนอนลง เขาจะเป็นต้นล้มบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะ ตัวนั้นคือหนอนระบาดแล้วนะคะ ทุกท่านผู้ที่ทำเกี่ยวกับ สวนข้าวโพดก็ต้องดูไร่ข้าวโพดของเราดูต้นข้าวโพดของเราด้วยนะคะ ปกติแล้วหนอนเขาจะอยู่ตรงยอดนะคะ นี่คือเปลี่ยนพันธุ์ใหม่แล้วนะคะ ทุกคนตัวนี้เป็นพันธุ์ของข้าวโพดอีกชนิดหนึ่ง ทำไมมันล้มเร็วจังป้าจอยยังไม่เคยใช้ เอ่อเมล็ดพันธุ์ตัวนี้เลยนะคะ มันล้มเร็วค่ะทุกคนปกติแล้วป้าจอยจะปลูก พันธุ์แปซิฟิกสามสามเก้าหรือไม่ก็แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้านะคะ ตัวนี้ก็เลยลองมาเปลี่ยนพันธุ์ดู สรุปแล้วฝนตกแค่ครั้งเดียว ล้มทันทีค่ะทุกคน รากของเขาจะเป็นฝอย น้อยกว่าพันธุ์ที่เราเคยปลูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะทุกคน แต่พันธุ์นี้ป้าจอยจะไม่บอกชื่อนะคะ เดี๋ยวทางบริษัทเขาจะหาว่าเราโจมตีเขาเนาะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าพันธุ์อะไรก็ เม้นใต้คลิปได้นะคะป้าจอยจะตอบให้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ ส่วนพันธุ์นี้ ต้นเล็กๆขนาดนี้ยังล้มได้แล้วแล้วเมื่อคืนนี้ฝนเขาก็ ตกไม่แรงนะลมก็ไม่แรงล้มเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าต้นใหญ่ขนาดนี้จะขนาดไหนนะคะ ก็รอดูผลงานของเราต่อไปนะคะ เพราะว่าพันธุ์นี้ป้าจอยเพิ่งจะมาปลูกเป็นครั้งแรกนะคะ ทุกคน นี่การการพ่นสารกำจัดวัชพืชของเราจะไม่ทำให้ข้าวโพดของเราแพ้นะคะ ทุกท่าน จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ ส่วนการปลูกข้าวโพดนะ เราจะมีหลุมละหนึ่งต้นเพื่อที่จะทำให้ต้นข้าวโพดของเราได้ฝักใหญ่นั่นเองนะคะ ข้าวโพดแปลงนี้ป้าจอยจะปลูกด้วยสายน้ำหยด แต่เวลาใส่ปุ๋ยป้าจอยจะไม่ใช้เครื่อง เพราะว่าการลงทุนมันก็เยอะเนาะ แปลงนี้จะมีแค่สองไร่เองป้าจอยก็เลยใช้วิธีการหยอด หยอดปุ๋ยนะคะ ทุกคนใส่กระสอบปุ๋ยแล้วก็เราก็ทำเป็นเครื่องหยอดปุ๋ยเนาะป้าจอยเคยลงในคลิปวิธีการทำเครื่องหยอดปุ๋ยไปแล้วนะคะ ทุกท่านเราสามารถย้อนหลังไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ นี่ค่ะทุกคนพ่อบ้านเขาจะฉีดแล้วนะคะ แล้วก็ผลที่ได้รับออกมาคือป้าจอยได้ถ่ายลงให้ให้ทุกท่านได้ดูกันแล้วนะคะ ทุกคน นี่คลิปที่แล้วเราจะเราจะลงคลิปแบบนี้ วันนี้เราฉีดเสร็จสับเรียบร้อยก็เลยมานำเสนอให้ทุกๆท่านได้ดูนะคะ เพราะว่ายาตัวนี้เป็นยาที่ประหยัดด้วยนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพง ไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องใช้ในราคาหลักพันนะคะ ทุกคนป้าจอยใช้แค่ราคาลิตรละสามร้อยแค่นั้นเองนะคะ ลิตรหนึ่งสามารถฉีดได้เป็นสิบสิบถังเลยนะคะ ทุกคนหนึ่งถังต่อยี่สิบลิตรนะคะ ตัวนี้แปลงแปลงข้าวโพดตัวนี้จะจะเนื้อที่สองไร่นะคะ ทุกท่านสองไร่นี้เราก็สามารถพ่นสารกำจัดวัชพืชได้เหลือด้วยนะคะ ทุกท่านแต่ละครั้งเราก็พ่นแค่สองสเปรย์เท่านั้นนะคะสองถังฉีดเนาะสรุปแล้วก็คือประหยัดต้นทุนนะคะ ทุกคนเพราะว่าสารกำจัดวัชพืชตัวนี้เราใช้ไม่เยอะนะคะหนึ่งปลากระป๋องเท่านั้นนะคะ นี่คือเคล็ดลับของเราค่ะ ทุกคนขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าทุกท่านจะมีเคล็ดลับที่ต่างกันนะคะ การทำไร่ข้าวโพดไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ทุกคนสำหรับป้าจอยแล้วป้าจอยง่ายมากๆเลยสำหรับการปลูกข้าวโพดนะคะ เพราะว่าเวลาเราปลูกเราก็ไม่ได้ใช้แรงงานคนเราจะใส่เครื่อง เครื่องปลูกข้าวโพดจะมีอยู่ในข้างหลังรถคูโบต้าเอ่อคูโบต้าแรงสามสิบหกหรือแรงอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีสำหรับปลูกข้าวโพดโดยเฉพาะนะคะ พอเจริญเติบโตมาสักระยะหนึ่งประมาณเท่านี้ แล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็พ่นสารกำจัดวัชพืช แล้วก็พ่นสารฆ่าหนอนจบเลยค่ะทุกคนไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ลองลองมาดูคลิปของป้าจอยนะ เลื่อนดูว่ามันจะมีอะไรบ้างเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดมีหมดเลยนะคะ ทุกคนป้าจอยจะลงคลิปทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดนะคะสำหรับมือใหม่ให้ดูแต่ละคลิปแล้วก็ไปดูกัน เพราะว่าป้าจอยจะได้ลงไปแต่ละคลิปเนี่ยจะจะสื่อสารออกมาที่ป้าจอยเคยทำทุกๆครั้งนะคะ ทุกคนแล้วเราก็ไม่เคยที่จะไปเอาของคนอื่น มามาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ อันนี้ป้าจอยทำด้วยกับมือเองค่ะทุกคน แต่ก็มีบ้างที่เราไปถ่ายในสวนคนอื่นนะคะ แล้วก็มาอธิบายให้เพื่อนๆเราฟัง เพราะว่าในบางครั้งก็อยากสื่อให้พี่น้องของเรารู้ ว่านี่นะคือทำอย่างนี้อย่างนี้ เพราะว่าป้าจอยไม่ได้ปลูกข้าวโพดต่อเนื่องกันนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นการนำเสนอให้เพื่อนๆเราก็ต้องมีของคนอื่นบ้างนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราพ่นสารกำจัดวัชพืชไปข้าวโพดของเราจะไม่แพ้เลยนะคะ ดูใบข้าวโพดของเราค่ะทุกคน การการที่พ่นสารกำจัดวัชพืชเราต้องดูด้วย ดูว่าระยะของข้าวโพดขนาดนี้เราจะใช้ยาตัวไหน ขนาดโตขึ้นมาเราจะใช้ยาตัวไหน คือป้าจอยจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนในการใช้สารเคมีด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าข้าวโพดเรากำลังโตเราก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ ก็จะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนการใช้สารกำจัดวัชพืชด้วยนะคะ อันนี้ป้าจอยเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทุกท่านสำหรับมือใหม่นะคะ จะอธิบายให้เข้าใจนะคะ ทุกคน ส่วนมากป้าจอยก็จะได้ลงคลิปไปแล้ว บางท่านอาจจะยังไม่ได้ดูก็เลย ต้องมาพูดอย่างที่เคยพูดนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ พอดีฝนตกมาพอดีค่ะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเราก็เปิดน้ำในสายน้ำหยดให้เลยนะคะ อันนี้เป็นการเคล็ดลับของการปลูกข้าวโพดของเรานะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชมสวนข้าวโพดนะคะ ทุกคน คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ